เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันก่อนครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างช่วงเช้าของฝันนี้ สื่อสเปนเผย สอง ระบบกำลังจะใช้กับทางทีมชาติไทยในครั้งนี้ทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะฮะอยู่ระหว่างพิจารณาเลือกกุนซือคนใหม่อย่างของทีมชาติไทยทั้งชุดใหญ่และก็ชุดยู ยี่สิบสาม ปีหลังจากการประกาศแยกทางกับทางเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นเซนเซอากิระนิชิโนะเนื่องจากผลงานการคัดบอลโลกเอเชียไม่เป็นไปตามเป้าหมายโดยล่าสุดทางสื่อในสเปนรายงานมาว่ายูเซบิโอ ชาคริสตันอดีตผู้ช่วยของแฟรงค์ไลการ์ดคุมทีมบาร์เซโลนาปี สองพันสาม ถึง สองพันแปด คือตัวเต็งในการขึ้นเป็นกุนซือคนใหม่ของทีมชาติไทยในครั้งนี้ โดยสไตล์การคุมทีมของทางยูเซบิโอ ชาคริสตันเน้นเล่นเกมรุกการต่อบอลเท้าต่อเท้าเล่นเจาะตามช่องระบบการเล่นที่เขามักจะใช้กับทีมมีสองระบบด้วยกันก็คือ สี่ สาม สาม และก็ สาม สี่ สาม โดยกาเรส โปรมาโกชาประธานฝ่ายเทคนิคทีมชาติไทย เป็นชาวสเปนอีกทั้งซักบาดอร์ บาเรโล กราเซียกุนซือทีมชาติไทยชุดเยาวชนก็เป็นชาวสเปนนะซึ่งทางยูเซบิโอ ชาคริสตันก็คือสุดยอดกุนซือชาวสเปนอาจจะได้เห็นพวกเขาร่วมงานกันอาจจะได้เห็นทีมชาติไทยสไตล์ฟุตบอลสเปนในเร็ววันนี้ เป็นว่างานนี้นะผมดูแล้วเนี่ยยังไงก็ทีมข่าวนะผมเทใจไปให้กับทางทาคิสตันคนนี้หรือว่าทีมไทยสไตล์สเปนนั่นเองตลอดลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ชาคิสตันคนนี้เป็นโค้ชกุนซือทีมชาติไทยกันด้วยนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันกันครับ อย่างเป็นทางการไบรตันเปิดตัวมิโตมะอดีตแข้งฟอนตาเล่มาร่วมทัพ โดยกันทางไบรตันทีมศึกฟุตบอลภารกิจเปิดตัวคาโอรุมิโตมะนักเตะจากทางคาวาซากิฟอนตาเล่ร่วมทัพอย่างเป็นทางการพร้อมให้กับทางแซงซิรัวในลีกเบลเยียมนั้นยืมตัวไปใช้งานหนึ่งฤดูกาลเพื่อความคุ้นเคยในลีกของยุโรปนะครับ โดยความคืบหน้าของทางคาโอรุมิโตมะเป็นตัวรุกดาวโรจน์วัยสี่ปีของทางคาวาซากิฟอนตาเล่มีข่าวมาว่าเตรียมจะย้ายไปร่วมทัพไบรตันทีมในศึกฟุตบอลภารกิจโดยล่าสุดทางสโมสรได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย ส่วนด้านแดนเอชเวิร์ดนะฮะผู้อำนวยการด้านเทคนิคได้กล่าวมาว่าเขาเนี่ยรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่สามารถเซ็นสัญญากับทางคาโอรุเขาเป็นนักเตะแนวหน้าของเจลีกในสองฤดูกาลที่ผ่านมานั้นเราติดตามการเล่นของเขามาสักระยะหนึ่งแล้วดังนั้นคอยจับตาดูการเล่นของเขาที่เบลเยียมให้ดีทางนี้ไบรตันจะปล่อยให้แซงซีรัวนี้ในลีกเบลเยียมยืมตัวไปใช้งานหนึ่งฤดูกาลซึ่งทางผู้อำนวยการเทคนิคนั้นได้เผยมาว่าเพื่อช่วยให้คาโอรุมิโตมะ คุ้นเคยกับฟุตบอลยุโรปและทดสอบตนเองในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันออกไปสำหรับทางคาโอรุ มิโตมะแจ้งเกิดสุดขีดนะฮะให้กับทางคาวาซากิฟรอนตาเล่เมื่อปีที่ผ่านมาพาทีมซิลดับเบิลแชมป์โดยลงเล่นกับทางอันซูโรเนโรไปทั้งหมด หกสิบสี่ นัดและก็ยิงไปได้ทั้งหมด สามสิบ ประตูในทุกรายการในครั้งนี้เป็นว่างานนี้สมชื่อเจเล็กจริงๆนะฮะส่งแข้งในประเทศไปยังนอกประเทศนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ คนลูกหนังร่วมอวยพรซิโก้ฉลองวันเกิดครบรอบอายุ สี่สิบแปด ปี โดยงานนี้ที่ผมเมื่อ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะฮะคนลูกหนังไทยและก็เวียดนามนั้นร่วมอวยพรวันเกิดซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือใหญ่ของสโมสรฮองอัญญาลายฉลองวันเกิดครบอายุ สี่สิบแปด ปีในครั้งนี้ โดยคนวงการลูกหนังร่วมอวยพรวันเกิดครบรอบ สี่สิบแปด ปีในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาให้กับทางโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือใหญ่ของสโมสรฮองอัญญาลายทีมจ่าฝูงในศึกฟุตบอลวีลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ประเทศเวียดนามอย่างคับคั่งบน อินสตาแกรม และก็ เฟซบุ๊ก อาทิเช่นกวินธรรมสัจนันท์อดิศักดิ์ไกรสอนเกิกฤทธิ์ทวีการมิก้าชุนนศรีอดิศรพรหมรักษ์ ชาวริวชปุยปกิจดีพร้อมธนบุญเกษารัตน์และคนอื่นอีกมากมาย นอกจากพวกเขาเหล่านี้แล้วทีมงานสตาฟโค้ชของฮองอัญญาลายต่างวิดีโอคอลมาอวยพรวันเกิดให้กับทางโค้ชซิโก้คนนี้แทบทุกคนกันอีกด้วยรวมทั้งสามลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนวัย teen ของซิโก้คนนี้อย่างทางน้องพราวน้องเพิร์ล ซึ่งไม่พลาดที่จะลงนะฮะสตอรี่อวยพรวันเกิดของคุณพ่อของเขากันอีกด้วยนะ ทางนี้ซิโก้เนี่ยเพิ่งเดินทางจากเวียดนามมาถึงประเทศไทยและอยู่ในระหว่างการกักตัวตามมาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า หลังจากทางศึกฟุตบอลวีลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ถูกเลื่อนออกไปและจะกลับมาฟาดแข่งกันอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบสอง ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านั่นครับ สำหรับทางอดีตกุนซือทีมชาติไทยที่เดินทางไปยังประเทศเวียดนามตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมปีที่แล้วเพื่อคุมทัพฮองอัญญาลายโดยศึกวีลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ยังไม่เดินทางกลับมาที่ประเทศไทยเลยเป็นเวลากว่า แปด เดือนเต็มแล้วก่อนจะได้ไฟเขียวจากทางบอร์ดบริหารและก็ประจวบเหมาะกับลีกสูงสุดของทางเวียดนามได้เลื่อนออกไปจะทำให้ทางโค้ชซิโก้คนนี้ได้กลับมาพักผ่อนกับครอบครัวที่เมืองไทยกันอีกครั้งเป็นว่างานนี้ก็ขอให้ทางพี่ซิโก้นะผมมีความสุขด้วยกันกันครับ Happy Birthday นะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เมืองทองได้รับข่าวดีสรวิทย์ฟื้นเจ็บพร้อมคัมแบ็กร่วมแคมป์ซ้อมแล้ว โดยข่าวดีแฟนกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองสรวิทย์พันทองเริ่มลงซ้อมแล้วนะฮะหลังเจ็บยาวเตรียมคัมแบ็กร่วมทัพกิเลนเพื่อจะร่วมทีมลุยศึกไทยลีกในซีซั่นใหม่นี้ โดยแฟนบอลกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองได้ข่าวเมื่อจะเตรียมตัวจะได้ตัวโอ๊ตสรวิทย์พันทองมิดฟิลด์ตัวเก่งกลับมาร่วมทีมกันอีกครั้งหลังจากที่เขานั้นได้รับอาการบาดเจ็บที่เอ็นไขว้หน้าหัวเข่าจากทางเกมไทยลีกที่บุกไปพ่ายแพ้ต่อทางสวัสดิ์แคทนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี วันที่ หนึ่งถึง สี่ มีนาคมที่ผ่านมาและต้องเข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลกรุงเทพที่คาดกันว่าจะต้องพัก หกถึงเจ็ด เดือนกันเลยทีเดียวโดยล่าสุดนั้นหลังจากพักรักษาการบาดเจ็บประมาณ สี่ เดือนทางโอ๊ตสรวิทย์พันทองมีฟื้นตัวจากการบาดเจ็บได้อย่างรวดเร็วและก็สามารถจะกลับมาเริ่มลงฝึกซ้อมได้แล้วภายใต้การดูแลของนักกายภาพฟิตเนสของสโมสร เอส ซี จี เมืองทองอย่างใกล้ชิดโดยคาดกันว่าอีกไม่นานน่าจะสามารถร่วมซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้เต็มรูปแบบและก็มีโอกาสที่จะกลับมาลงสนามช่วยทีมในเลกที่สองนี้ของการแข่งขันในศึกไทยลีก สำหรับทางสรวิทย์พานทองปัจจุบันวัย ยี่สิบสี่ ปีนะฮะเป็นผลผลิตจากทาง Academy ของทาง เอส ซี จี เมืองทองโดยก่อนหน้านี้ถูกปล่อยตัวให้กับทางโปลิศเทโร เอฟ ซี ยืมตัวไปใช้งานและก็ทำผลงานช่วยทีมได้อย่างยอดเยี่ยมอีกทั้งยังติดทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีสร้างประวัติศาสตร์ผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายในรายการชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีในครั้งนี้กันอีกด้วยนะ นะผมเป็นว่างานนี้ก็ขอให้โชคดีก็แล้วกันนะฮะพ่อหนุ่มคนนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ศิวกรมอบถังออกซิเจนแก่มูลนิธิมาดามแป้งสู้วิกฤตโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ โดยกันทางศิวกรจักขุประสาทนะฮะกองกลางสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี บริจาคถังออกซิเจน ห้า ถังให้กับทางมูลนิธิมาดามแป้งส่งต่อไปใช้ช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โดยกันที่ทางศิวกรจักขุประสาทนักฟุตบอลสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี พร้อมด้วยครอบครัวจักขุประสาทส่งมอบถังออกซิเจนจำนวนกว่า ห้า ถังเพื่อใช้ในศูนย์พักคอยช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า แก่มูลนิธิมาดามแป้งโดยทางมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำหลังสูญเสียคุณยายจากทางไวรัสโควิด สิบเก้า ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยกัปตันกิ้งนะผมศิวกรจักขุประสาทนั้นได้เผยถึงความรู้สึกกับการบริจาคในครั้งนี้บอกว่าปฏิเสธไม่ได้เลยว่าโควิด สิบเก้า นั้นระบาดไปทุกพื้นที่จนเป็นเรื่องใกล้ตัวเราแล้วกระทั่งต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาอาม่าของผมได้เสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า กับการบริจาคในครั้งนี้นอกจากจะเป็นการทำบุญให้อาม่าแล้วยังเป็นการได้เข้าร่วมช่วยชีวิตผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า อีกด้วยเพราะจากประสบการณ์ที่ผ่านมานั้นทำให้เห็นมาว่าถังออกซิเจนนั้นจำเป็นจริงๆผมขอเป็นกำลังใจให้กับคนไทยทุกคนผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดีด้วยกันครับ ส่วนด้านมาดามแป้งประธานสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี ฐานะประธานกรรมการมูลนิธิมาดามแป้งได้กล่าวมาว่าตอนนี้เราได้สนับสนุนการจัดตั้งศูนย์พักคอยรองรับผู้ป่วยสี่มุมเมืองทั้งบุคลากรทางการแพทย์และก็อุปกรณ์จำเป็นเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยในยามวิกฤตด้วยความตั้งใจดีครั้งนี้จะเป็นกุศลครั้งใหญ่ที่ช่วยเหลือผู้คนที่กำลังเดือดร้อนอีกมากมาย และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ